ซ่อมคงไม่เป็นไรเนาะ ไม่งั้นสายจกแล้วนะ ไทยแลนด์สายจกกินแล้วนะ เอ้ยพุโตยา พุโตไม่เอา ของหนูก็มีเทให้ไปแล้ว ไม่เอาครับลูก น้องดังมาครับ อุ้ยไหนอะสวัสดีครับน้องดัง ไหนขอหาข้อความของน้องดังก่อน โหหาไม่ทันว่ะ ให้น้องพิมพ์ใหม่ได้ไหมอ่ะ สวัสดีนะครับ อยาก เรื่องที่เล่นกับพี่ยา on air ช่วงไหน โอ้ยน่าจะปลายปีเลยนะครับ น่าจะธันวา ใช่ มากรักนาค นาครักมากมากมาก เออ พูดผิด วันนี้กินเป็นสเต็กปลาย่างครับ สเต็กปลาย่าง แล้วก็สเต็กเนื้อบด อัดโปรตีนกันหน่อยวันนี้ อัดโปรตีนหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นฟิตเนสกัน รีวิวพี่เชียร์หน่อยพี่เชียร์ตลกมากเลยอ่ะพี่เชียร์น่ารักมากผมเพิ่งเคยทำงานกับพี่เชียร์ครั้งแรกคือเคยเจอแบบไกลๆผ่านๆในงานหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ไม่เคยแบบอยู่ข้างๆแล้วนั่งพูดคุยกันอะไรเงี้ย คือตอนพูดคุยก็ คุยแบบ เนื้อหาสาระนะครับแต่ว่าพอแบบอยู่ในรายการปุ๊บเออพี่เชียร์เขาก็เป็นคนตลกตลกเหมือนกันนะครับคำพูดคำจาฮาอย่างเงี้ยฮะ ก็ว่าทำไมแบบพี่เชียร์ไปอยู่ในรายการแบบ เกมโชว์เยอะเพราะว่าพี่เขาเป็นคนตลกนี่เอง ตลกมากอืมตู้เผ็ด เอฟ เอ็ม อาร์ ก็อร่อยครับ อร่อยครับแต่ถามว่ามีเบื่อไหมก็มีเบื่อบ้างนะกินสเต็กทุกมื้อเลยอ่ะ อืมเฮ้ยพูโตแอบอะไรไปกิน รอเจอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้งานอะไรอ่ะ พรุ่งนี้มีงานอะไรเหรอครับ เราลองข้าวกำแพงอืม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  น้ำหนักลงไปกี่กิโลแล้วจริงๆน้ำหนักไม่ลดนะครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ fat ลด ตอนแรกเปอร์เซ็นต์ fat อยู่ที่ประมาณสิบเก้า ตอนนี้เหลือสิบหกแล้ว แต่ว่าชั่งหลายวันแล้วนะไม่รู้ตอนนี้ ลงมาเท่าไหร่แล้ว กินข้าวกันหรือยังอะครับทุกคนพักเที่ยงปะใช่ปะตอนนี้ ตอนนี้น่าจะพักเที่ยงนะครับ ถ้าพักเที่ยงก็หาข้าวมากินด้วยเนี่ยมานั่งกินด้วยกันอย่างนี้เลย อืม โอ้แต่จริงๆอ่ะอยากให้แบบว่าอย่างน้อยทุกๆคนนะถ้าขี้เกียจออกกำลังกายอ่ะ ไปเดินบนเครื่องหรือว่า วิ่งรอบๆหมู่บ้านหรือว่ารอบๆที่ทำงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ บนลู่วิ่งก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน มันทำให้หัวใจเราแข็งแรงจริงๆอ่ะเพราะคิดจำได้ว่าช่วงคอนเสิร์ต นานและทั้งพีทั้งพีเอ้ยไม่ใช่พีเรียปาร์ตี้ดิ เอ่อตั้งแต่คอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเอง Kiss Element หรือว่าเวลามีงาน festival อะไรเงี้ย เวลาเอาเพลงนอนไม่พอไปร้องอ่ะ ที่หายใจไม่ทันนะ คือช่วงที่แบบสุขภาพไม่ได้ดีมากอ่ะตอนแรปบางทีมีจะวูบเหมือนกันนะเพราะมันแรปเร็วมากแล้วมันก็ร้องต่อแล้วมันก็ hype คนอะไรเงี้ยเป็นเพลงที่ใช้ energy เยอะมากเลยครับแต่ล่าสุดก็คือไปที่ เอ่อเซี่ยงไฮ้มาใช่ไหมเอ๊ะใช่ป่าวะใช่ดิที่จีนน่ะ ก็ร้องเพลงนี้ครับแล้วเรารู้สึกว่าไม่เหนื่อยแล้วก็ที่ไปกับพี่สิงห์มาล่าสุดก็ร้องเพลงนอนไม่พอก็เออไม่เหนื่อยเลยอ่ะ อืม พี่คือชื่ออะไรคะ <laughs> ที่พูดมาเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นชื่อคริสแล้วนะครับอ๋อปักกิ่งฮะครับผิดเมือง อืม คือรู้สึกว่าเวลาไฮป์คนไปด้วยแล้วก็แรปไปด้วยหรือว่าทำอะไรแบบตื่นตัวเยอะๆมันไม่เหนื่อยอ่ะไม่หอบ ผลมาจากการ วิ่งล้วนๆขึ้นลงบันไดถือว่าออกกำลังกายไหมครับ อืมก็ได้นะ แต่ว่าหัวหัวข้อเข่าจะไม่ค่อยดีนิดนึงขอบคุณตุ๊กตาหมีด้วยนะครับ สีขาวคืออะไร สีขาว อ๋ออันนี้เหรอครับอันนี้คือปลาย่าง น่าจะเป็นปลาดอลลี่ย่างนะครับ แคลมันดูน้อยดีอ่ะมันดูจืดจืดอะไรเงี้ยครับ หนูออกกำลังกายด้วยการหายใจแทนได้ไหมคะ ตอบไงดีวะเนี่ย <laughs> ตอบไงดีวะเนี่ย พยายามให้หัวใจเต้นเร็วๆไว้แล้วกันนะครับ มันจะได้เบิร์น อืม แล้วตอนนี้ทานข้าวไม่ได้หรอครับใครที่หิวตอนนี้เพราะว่า อ่ามันเที่ยงพอดีนะ อืม การเคี้ยวข้าวถือว่าเป็นการออกกำลังกายไหมคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้พี่ยูมาตอบนะครับ เดี๋ยวให้พี่ยูมาตอบดีกว่า Music Con โชว์อะไรนะ อุ้ยไม่ทันแล้วอะ Music Con ก็จะมีหลายโชว์เลยนะครับ ผมอยากให้ลองมาก เอส เอ็ม อาร์ สเต็กเนื้อบด ใครที่ทานเนื้อนะครับ อร่อยโคตรๆ ผมกินมา วันหนึ่งผมกินประมาณสองมื้อสำหรับ เอส เอ็ม อาร์ ผมสั่งเนื้อบดทุกมื้อเลย วันนี้วันเกิดแล้วครับ Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ Fan Day เวียดนามมีเต้นไหม เอิ่ม ไม่กล้าเต้นเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องถาม ต้องถามพี่สิงห์ด้วยนะครับ พรุ่งนี้คิดไปไหน พรุ่งนี้เหมือนมีธุระอะไรสักอย่าง แต่จำยังจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยออกไปดูนะครับ พี่เกิดเมื่อวาน Happy Birthday ย้อนหลังหน่อย ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เพลงโปรดของคุณตอนนี้คือเพลงอะไร <coughs> ดอกไม้ที่รอฝนครับ ชอบมาก รู้สึกแบบฟังแล้วสบายใจมาก ฟังทุกเช้า ฟังอะไรแบบนี้ครับ อ้าว พรุ่งนี้ฉันมีงานใช่ครับ ดอกไม้ที่รอฝนตอนนี้ชอบมาก คือชอบเนื้อเพลงที่พี่แอมแต่งด้วย แล้วก็ชอบดนตรีที่มีความเป็นเดอะทอย <coughs> อยู่ในนั้น แล้วก็ชอบเสียงคุณนนทนนท์ โห ชอบทุกอย่างที่อยู่ในเพลงนี้เลยอะ เอาจริง After Cry เดี๋ยวมาลองฟังนะครับ ขอหวยหน่อย อยากจะบอกว่าวันที่แฟนไซน์ที่เจอแฟนๆรอบที่แล้วอะมีแฟนคลับขอหวยเยอะมาก แล้วก็กลัวว่าถ้าให้เลขเดียวกันไปเนี่ย ถ้ามันไม่ถูก มันจะไม่ถูกกันหมดนะครับ ก็เลยให้เลขไปแบบคละมาก จำไม่ได้แล้วด้วยนะครับ แต่เขาบอกว่างวดนี้อาจจะมีแปดนะ แต่แปดอะไรก็ไม่รู้ ลองไปเดาๆกันดูนะครับ เราดูร้องข้ามกำแพง อืม เราดูเหมือนกันนะครับ มันเซอร์ไพรส์อยู่อะ เหวอเลย เป็นไปไม่ได้ที่เขาคนนี้จะมา และเขาก็มา รายการทำถึงมากนะครับ รายการทำถึงเกิน ทำไมทุกๆคนถึงเดาพิธา นี่เป็นพิธาได้ยังไง พิธาเขาต้องบริหารช่องสิครับทุกคนเขาไม่ว่าง ไปร้องเพลงหรอกครับ พิธาทั้งนั้นเลย อืมที่ไปก็ตลกตลกเลย แต่ก็คือเป็นระดับผู้ใหญ่อะ พอละไม่พูดเยอะเดี๋ยวสปอย ลองเดากันดูฮะ อืมคุณบอยบอยไหนบอยต้วนเหรอครับถ้าบอยต้วนยังพอมีสิทธิ์นะครับ พี่หม่ำอืมพี่เกลือก็มาอืมมีหลายเลย ปาเต้โอ้โห ลองเดากันดูครับลองเดากันดู ไม่ไกลไม่ไกล แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมา พี่เท่งอืมเยอะไปหมดเลย พี่เบิร์ตอืมเกินไปครับทุกคน แม่ยุ้ย แม่ยุ้ยไปครับใช่แม่ยุ้ยไปอยู่แล้ว เจอแม่ยุ้ยตั้งแต่ เดี๋ยวเข้าเลยพี่หนึ่งจักรวาลก็มา อืมพี่แอมมาเอง ไม่หลุดอยู่แล้วครับเดาเดากันไปเลยครับผมพูดตามที่พี่เวฟไหมคะพี่ฤทธิ์พี่โจ้ พี่หม่ำหม่ำหม่ำกู๊ดบอยอืมณนนท์พี่ยู พี่ยูอ่ะไม่ได้ไปใน เราข้ามกำแพงแน่นอนเดี๋ยวพี่ยูจะมาปรากฏตัวในไลฟ์นี้ใครอยากให้พี่ยูพี่ยูมาปรากฏตัวในไลฟ์นี้บวกหนึ่งหน่อย กดอะไรมาก็ได้ให้รับรู้ว่าเอออยากให้พี่ยูมา แม่เมา พี่สิงห์พี่สิงห์อยู่ข้างๆผมนะฮะ เดี๋ยวให้พี่ยูมาเมาด้วยซะหน่อย รอแกพักเที่ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวแกพักแล้วแก เข้ามาแล้วแกน่าจะกดเชิญ พี่กัน อืม หลายชื่อเลย พี่แดน พี่ถาอืม พี่ตั้มไลฟ์ พี่ตั้มไลฟ์อยู่เหรอ เฮ้ยจะทำยังไงอ่ะอยากไลฟ์กับแกอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนก่อนก็ได้เนอะพี่ปั๊บพี่นิววี่โอ้โหเดากันไปทั่วเลยตอนนี้ มีมีแบบมีถูกนะต้องลองเดาดูพดุงตรงแสงแน่ พี่แจ๊คเหรอคริสพีอืมพี่คริสพีไปแน่ๆฮะ ใช่ครับ แต่บอกเลยนะว่าตั้งแต่ไปลองข้ามกำแพงมาเทปนี้มันเป็นเทปที่เหนื่อยที่สุด ดู line up แต่ละคนนะครับก็จะรู้เลยว่าเหนื่อยมาก รวมดีเจระดับ top ของประเทศไทยเลยนะครับ อืม หมีเนยเฮ้ย หมีเนยมาเหรอครับพี่ตาปัญญาโอ้โห คงเป็นไปไม่ได้อะนะฮะ วีเจมะตูมเหรอคะ พี่มะตูมเพิ่งเจอเมื่อวาน ไม่ได้เจอกันนานมากคิดถึงคิดถึง ยอปองศักดิ์ โหเอเนจีตอนแรกนึกว่าจะสู้ไม่ไหวนะแต่ก็รวมพลังกันสู้ประมาณหนึ่ง แม่นุ้ยอืม ดูมีประเด็นดูมีประเด็น ดูมีประเด็นนะฮะ ซิสซี่ อันนี้คิดไม่ทราบเลยอะครับ ไม่ทราบจริงๆครับ ต้องถามพี่แกงหรืออะไรอย่างนี้ไหม เราเป็นเพียงแค่ พนักงานต๊อกต่อยในไลเซอร์มิวสิกนะฮะคุณโตทำอะไรอะ ทำอะไรลูก อืม เฟียส โอเคเลิกเดาหนูยอมแพ้ ที่เราเดากันมาก็มีมีเกือบถูกนะครับ เจอแอตลาสเป็นไงนี่โอ้โหเขามีเพิ่งจบไอ้นี่กันไปป่ะครับแอตลาสละครเวที นิทานหิ่งห้อย เห็นบอกว่าดีมาก พี่ตูน พี่ณนนท์พี่เปรม คุณโตกระโดดเข้าไปอยู่ใน ไอเนี่ยรถเข็น รถเข็นแมวอ่ะ สงสัยอยากออกไปเที่ยวข้างนอก โอ้เสาร์นี้แอตลาสมีคอนโอ้ฝากแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับ พี่โดม คิดเต้นกับแอตลาสหน่อยอืมเดี๋ยวเอาผมเข้าไปอยู่ในนั้นเลยฮะโอ้ขอบคุณดอกไม้กว่าร้อยเจ็ดสิบกว่าดวงเอ้ยร้อยเจ็ดสิบกว่าดอกขอบคุณไอติมด้วยนะฮะ อืมพูดแล้วอยากกินเลย <coughs> กินข้าวก่อนไม่ได้กินเลยพูดอย่างเดียว เขาบอกว่าเวลาจะเล่นฟิตเนสออกกำลังกายอะไรเงี้ยให้กินกล้วยก่อนเล่นครึ่งชั่วโมง จะเป็นการ boost energy <laughs> พูดโตเป็นหมาพันธุ์อะไรคะนั่นน่ะสิ เป็นหมาวะเนี่ยเราอะฮะ เป็นหมาปะเนี่ย พี่คิดโดนยุงกัดจริงเหรอล้อเล่นครับไม่โดนหมู่บ้านเขา มีฉีดยุงฉีดปลวกตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีหรอกครับยุง โอ้โหขอบคุณดอกไม้กว่าสามร้อยดอกกับจดหมายรักเจ็ดสิบกว่าดอก แล้วก็ช็อกโกแลตเอ่อกำไลข้อมืออืมมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีคนบอกคิดถึงมาฟิน อู่นี่น้องรักเลยปะหนูรักสุดๆ เป็นน้องรักที่ เวลาแบบสมมติมีเปิดกล้องละครเรื่องอะไรหรือว่า มีผลงานอะไรที่ต้องไปรับผิดชอบอะไรเงี้ยจะแอบอ้อนผู้ใหญ่ตลอดเอาไอ้นี่มาด้วยได้ไหมเล่นกับมันแล้วสนุกดี พี่คริสมีหมากี่ตัวเฮ้ไม่มีเลยสักตัว พี่สิงห์เล่น lighter ให้พี่ยูเหรอ lighter คืออะไรอ่ะ ขอผักด้วยครับอ้อนก่อน อยากกินผักใช่ไหมนี่ผักอยู่นี่ อ้อนก่อน จะอ้อนต้องทำยังไง จะอ้อนต้องทำยังไง อ๋อไฟแช็ก เขาจะเผาจริงนะฮะ จะอ้อนต้องทำยังไงครับไหนร้องเพลงสิร้องเพลงนกโปกมัมมัมให้กินให้ฟังก่อนเร็ว ร้องนกโปกมัมมัมแล้วเดี๋ยวจะกินมัมมัมกูดบอยกูดบอย อยากเป็นหมาซะแล้วกู เดี๋ยวนี้กินผักเก่งมากนะครับคือผักผักแบบนี้ที่กินได้แล้ว แล้วก็ผักที่เป็นแบบสีเขียวๆใบใหญ่ๆที่ไม่รู้ว่าผักอะไรที่ก็กินได้แล้วนะ รู้สึกว่า เริ่มเข้าใจความอร่อยของผักแล้วอะ อืม โอเคไหม ใช่ใช่มีคนบอกว่าอายุเยอะขึ้นก็จะกินอะไรได้มากขึ้นเรื่องจริงแฮะ น้ำเหลือผักสดมันอร่อยดีอะ พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกถึงความแบบออร์แกนิกอะ แต่ผักชีกับแตงกวาคือ bye bye นะ ไปก่อน Happy Birthday นะครับใครที่เกิดช่วงนี้วันนี้หรือที่ผ่านมา น้องคิดไปคอนเจมโฟสไหมไปแน่นอนอยู่แล้วฮะ เราต้องไปให้กำลังใจน้องสิครับ ขอไปดู performance น้องหน่อย ไปเติมสีผมมาครับแต่เติมนานแล้วนะเติมได้เกือบ สองสามอาทิตย์แล้วมั้ง บ้านคิดร้องเพลงแล้วแมวไม่รู้เรื่องนะครับต้องผิวปากผิวปากเนี่ย เรียกน้องมาได้ แต่บังคับให้กินข้าวคงยังไม่ได้ อืมแตงกวาไม่ไหวครับแตงกวาผักชีถั่วงอกนี่ เอาไปให้ก่อนนะฮะผมขอเว้นไว้ก่อนนะครับ ปี